เขือ ถั่วฝักยาว ใส่ผักลงไปแล้วหอมไปสามบ้านแปดบ้านเลยเน่อเจ้า <laughs> นี่ก็ได้แก๋งแคกระดูกหมูตี้แสนอร่อยแล้วนะเจ้า สวัสดีเจ้า กลับมาพบปะกั๋นเหมือนเดิมนะเจ้า วันนี้ป้าจะมาทำกับข้าวอาหารเหนือทางบ้านเฮานะเจ้า แก๋งแคกระดูกหมู ก็มีกระดูกซี่โครงหมูนะเจ้า อันนี้ป้ายังบ่ได้หั่นเตื้อนะเจ้า มาตรงนี้เลยเจ้า อันนี้เป๋นผักตี้จะใส่แก๋งแคนะเจ้า มีผักแขบ ยอดตำลึง ผักละ ผักชะอม ใบสะเลดพังพอน แล้วก็ผักเผ็ดนะเจ้า ก้อมก่อแค ใบกะเพรา ยอดมะระขี้นก แล้วก็ใบพริก ผักปูนก ใบชะพลูนะเจ้า ก็มีพริกนะเจ้า พริกแดงเนาะ ใส่เป๋นลูกโดดนะเจ้า แล้วก็ดอกข่านะเจ้า ใบมะกรูด เห็ดบด เห็ดลมนะเจ้า แล้วก็ถั่วฝักยาว มะเขือ บ่มีหมากแข้งนะเจ้า ป้าไปเซาะไปหาตี้สวนหลังบ้านแล้วนะเจ้า ก่ำลังออกดอกเนาะ ก็บ่เป๋นหยังนะเจ้า ใส่เต้าตี้มีนะเจ้า พริกแก๋งก็มีต๋ามนี้เลยนะเจ้า พริกแห้ง กระเทียม หอมแดง ข่า จะไคร้ เกลือ เม็ดผักชีหรือว่าเม็ดหอมป้อมนะเจ้า แล้วก็มะแขว่นเนาะ ชูรส น้ำปลา แล้วก็ปลาร้าเจ้า ปะ ลงมือทำกั๋นเลยนะเจ้า เอาหมูมากกมาหั่นก่อนนะเจ้า เดี๋ยวค่อยไปเด็ดผักล้างผักแล้วก็ต๋ำพริกแก๋งเนาะ กระดูกซี่โครงหมูนะเจ้า แม่ก๊าเปิ้นตัดเป๋นเส้นๆ เนาะ ก็สะดวกในก๋านหั่นหน้อยนึ่งนะเจ้า ผักก็เก็บต๋ามในสวนนี่เนาะ บ่ได้ใส่ดอกแคนะเจ้า ดอกแคยังบ่ออกเตื้อเนาะ ยอดมะระ ยอดมะระขี้นก ใบพริก เด็ดรวมกั๋นไปเลยเนาะ ไหนๆ ก็ล้างรวมกั๋นนะเจ้า ผักตำลึง ผักแขบเจ้า อันนี้ดอกข่านะเจ้า แยกออกมาล้างต่างหากเนาะ อันนี้ก็ผักละนะเจ้า จะใส่พร้อมกั๋นก็ได้นะเจ้า บ่มีผิดมีถูกเนาะ เดี๋ยวป้าจะเอาใส่ทีหลังนะเจ้า มันหอมดีเนาะ ตำพริกแก๋งก่อนนะเจ้า จะไคร้ ข่า พริกแห้งนี่ต๋ามชอบเลยนะเจ้า เผ็ดนักเผ็ดน้อยก็ใส่ต๋ามชอบเลยนะเจ้า ป้าก็ใส่ประมาณนี้เจ้า แล้วก็ตามด้วยมะแขว่น เกลือ เม็ดหอมป้อม กระเทียม ใส่ไป ตำไปก่อนนะเจ้า หอมแดงไว้ใส่ทีหลังนะเจ้า ตามด้วยหอมแดงนะเจ้า เอา แหลกประมาณนี้ก็ปอแล้วเนาะ ตามด้วยปลาฮ้าปลาร้านะเจ้า เอามาโขลกมาตำกับพริกนี่เลยนะเจ้า นี่ก็ได้ส่วนของพริกแก๋งแล้วเนาะ พักไว้ตรงนี้ก่อน จุดไฟตั้งหม้อนะเจ้า เทน้ำมันพืชลงไปสักหน่อยนะเจ้า เดี๋ยวป้าจะเอาพริกแก๋งลงมาผัดก่อนนะเจ้า ลงไปผัดหื้อหอมก่อนนะเจ้า พริกแก๋งหอมแล้วนะเจ้า เอาหมูลงไปผัดเลยนะเจ้า ผัดกับพริกแก๋งนี่เนาะ คั่วไปจ๋นกว่าหมูนะเจ้า หมูตึงเนาะ แล้วก็มีกลิ่นหอมนะเจ้า แล้วก็เติมน้ำล้างครกลงไปเจ้า ตามด้วยน้ำสะอาดนะเจ้า ใส่หื้อท่วมหมูเลยเนาะ แล้วก็เคี่ยวหมูไปสัก 10 นาทีก่อนนะเจ้า เอาจ๋นหมูเปื่อยสุกดีเลยนะเจ้า ก็เคี่ยวหมูมาได้ตี้แล้วนะเจ้า นี่ฟองลอยขึ้นก็ตักฟองทิ้งเนาะ ปรุงรสไปเลยนะเจ้า ผงนัว น้ำปลา ผงนัวกับน้ำปลาก็ปอแล้วเนาะ เดี๋ยวค่อยมาชิมนะเจ้า มันจืดมันจ๋างอะหยังก็ค่อยเติมเอานะเจ้า แล้วก็ใส่ผักตี้สุกยากลงไปก่อนนะเจ้า เห็ดบด เห็ดหลมเนาะ แล้วก็มะเขือ ถั่วฝักยาว พริกลูกโดดเจ้า ใส่ไปเลย คนเจ้า คน ชิมก่อนนะเจ้า ค่อยใส่ผักทีหลังเนาะ ลำเจ้า ได้รสชาติตี้ต้องก๋านแล้วนะเจ้า ทีนี้ก็ใส่ผักแคลงไปเลยเนาะ ใส่ไปหมดเต๊อะ เดี๋ยวก็ยุบอะ เหลือน้อยเดียว ดอกข่าเจ้า ใส่ไปเลย ผักละ ผักชะอม ใส่ผักลงไปแล้วหอมไปสามบ้านแปดบ้านเลยเน่อเจ้า <laughs> ขั้นตอนสุดท้ายเจ้า ใส่ใบมะกรูดลงไปเนาะ สุกแล้วเจ้า ปิดไฟ ไปตักเสิร์ฟกั๋นเลยเจ้า ก็ได้ประมาณนี้เลยเจ้า แก๋งแคกระดูกหมู กับข้าวบ้านๆ แต่ลำขนาดเลยนะเจ้า มาเจ้าทุกๆ คน กิ๋นข้าวตวยกั๋น ขอบคุณนะเจ้าตี้เข้ามารับชม ฝากกดไลก์กดแชร์เป๋นก๋ำลังใจ๋ป้านอมตวยนะเจ้า วันนี้ป้าขอไปกิ๋นข้าวก่อน ไว้ปะกั๋นใหม่ในครั้งต่อไปนะเจ้า โชคดีมีความสุขทุกๆ คนนะเจ้า สวัสดีเจ้า